เฮ้ยใครใคร
ไอไอข้างหน้าห้องเอ็นไอ
พี่อย่าเพิ่งเฉลยพี่อย่าเพิ่งเฉลย
ฝั่งขวาใช่ไหมฝั่งขวาใช่ไหมพี่เอก
ฝั่งขวา
อุ้ยอ่า
ไอ
สีอะไร
ขับเคลื่อนอ่ะ
สีสีสีตอนนี้ต้องรู้รู้ เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
ต้มอีกแล้วเหรอ
เจอกัน
พี่ฟุกผมไปด้วยรอบนี้ผมจะปกป้องพี่ ยังไงวะแต่ก็ไม่เป็นไรผมอาจจะตายแทนพี่ก็ได้ พี่ฟุกเฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำผมพี่ฟุกแป้งรอจังหวะนี้เพื่อที่จะฉีกจากผมไป quest quest ไม่ทำเหรอพี่ฟุกอะอะ พี่ฟุก ตกใจพี่ฟุก
รู้กูตาย
พี่ไม่ทำ quest อะ
ยังไม่ยังไม่มีใครตายเหรอ
ยังไม่มี
ยังครับยัง
น่าจะ
มีคน เอ เอฟ เค แปลว่า impostor อาจจะขยับไปฆ่าไม่ได้หรือเปล่าน้องพีคิดเหมือนพี่ใช่ไหม
มุมฆ่ายากด้วยมุมนั้นอะเอาจริง
ใช่เพราะว่ามัน
หรือว่าเขาเป็น impostor เองวะ
มันอยู่ตรง open area
Skip skip skip
เสียงหลง
เสียงหลง
เมื่อกี้มีมีแชทผมบอกมาอันนี้ผมกดปุ่มมาบอกทุกคนว่า quest รูดการ์ดอะถ้าสมมุติว่ากดสะบัดเมาส์ซ้ายขวารัวๆแล้วลากไปขวาทีเดียวผ่านเลยนะไม่ต้องไปนั่งบรรจงรูดด้วยแบบรูดมั่วๆรัวๆใช่ลองดูไปลองดู
แม่งมันจัดเลย
ผมเป็นนายอำเภอผู้พยุงความยุติธรรม
จานฟุกฆ่านายอำเภอโดนปาดแปรก
อะไร
อะไรอะพี่
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
สีเขียวป่ะสีเขียวป่ะพี่
กูกูไม่รู้กูไม่รู้ว่าเป็นคนตายแต่กูเห็นใครสักคนหนึ่งลงท่อผ่านท่อไอ้ดูกล้องอยู่ คุณฟัง
ใช่เหรอ
เออว่ะ
เอ้ย
มันเห็นได้นะเป็นตัวเลยดิว่ะ
ที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยใครใคร
ไอไอข้างหน้าห้องเอ็นไอ
พี่อย่าเพิ่งเฉลยพี่อย่าเพิ่งเฉลย
ฝั่งขวาใช่ไหมฝั่งขวาใช่ไหมพี่เอก
ฝั่งขวา
อุ้ยอ่า
ไอ
สีอะไร
ขับเคลื่อนอ่ะ
สีสีสีตอนนี้ต้องรู้รู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอไอที่จะไปดำน้ำป่ะไอที่จะไปดำน้ำป่ะไอคนเนี้ยใช่ไหมคนนี้ป่ะ
สีดำสีดำ
น่าสนใจน่าสนใจคือน่าจะดำน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
บุ๋งบุ๋ง
คุณเอกเราไม่เคยมีอะไรต่อกันและผมก็เคารพรักคุณเอกมาก
เก็บไว้ฆ่าทีหลัง
จริงที่ผมเห็นด้วยตาแบบ my own eye คือแบบว่า
ทุกครั้งไม่ทุกครั้งคุณเอกจะใส่อุปกรณ์ใส่หมวกชิ้นอื่นใส่อะไรรอบนี้คุณเอกใส่แว่นไงเห็นไหม
ทำไมคุณฟุ๊กไม่ไปดำน้ำที่อื่น
เอ๊ะแต่ว่าแว่นแว่นพี่เอกก็ดำน้ำได้นี่
ถูกต้องถูกต้องอันนี้เห็นด้วย
การรีบ
กายกายมีเหตุผลกายมีเหตุผล
แต่เพียงเท่านี้
แพ้แพ้
ใคร
แต่อันนี้เครดิตพี่เอกดีไหมกายว่าเกรดพี่เอก
ผมว่าถ้าเต็มสิบผมให้ เจ็ดจุดห้า ก่อนตอนนี้
เจ็ดจุดห้า ก่อน
ห้าไม่ได้หรอวะ
ไอ้เครดิตพี่เอกผมให้สิบเต็มเลยตอนนี้
พอมากดปุ่มให้มึงเลย
อันนี้เจม
เอาละเจอกันไป
น่าสงสัยและพี่เอฟก็เช่นกัน
ผมไม่ได้เล่นนานจัดๆเลยอะจนแบบผมลืมไปว่าตรงนี้แม่งมีกล้องเว้ยแล้วผมก็เดินมา แล้วก็ลงท่อกูรู้อ่ะโอ้โหชัดเลยเนี่ยกูเดินมานี่แล้วก็ลงรูนี่กูรู้อ่ะ คุณเอกคือมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอการมุดท่อมันเห็นเลย
ไม่ไม่ชัดไม่ชัดคุณฟุ๊กไม่ชัด
ผมว่าแล้วเชียร์คุณเอกต้องคาดคะเนเฉยๆมาแน่สามสอง บางครั้งเราก็ต้องเลือกฝั่งอันไหนอะคือซ้ายขวารัวๆเลยอะ ยังไงวะซ้ายขวารัวๆแล้วก็ผ่าน เอ้าโผล่มาไม่เจอใครนะรุ่นเหมือนเดิมดีกว่า
พี่อาจารย์ฟุก
ฟุกอีกแล้ว
รูดการ์ดเป็นชั่วโมงเลยครับ
เขาอาจจะลองสะบัดเมาส์
ใช่พี่กำลังลองสะบัดดูมันไม่เห็นจะได้
work ไหม work ไหม
ไม่ไม่ไม่ work ครับมันไม่ได้อะผมงง
อันนี้เกิดอะไรขึ้นผมไปฉี่มาขอขอขอ
พยายามจะใส่ร้าย
ใช่ผมไปฉี่มา
คือพี่จับเวลารอเลยเมื่อกี้จับเวลาประมาณจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลย ไม่ไหวแล้วไปกด
เจมส์พี่พี่ไหว้เถอะนะพี่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะไม่รู้จะเชิญไม่รู้จะชวนพี่มาทำไมอ่ะพี่ไหว้เลย
เจมส์ว่าอาจารย์ฟุกอย่างนี้เลยเหรอเจมส์
ใช่
รอบที่แล้วแต่พี่ฟุกไม่ได้เป็นนะตอนที่มึงเรียกแบบเนี้ย
ใช่เจมส์คอนเนอร์เอาอีกแล้วนะ
ไปไป skip skip
อะไรนะน้องพี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เต้ ฟับฟับฟับ เฮ้ยไอเต้เป็น
พี่บุ๊กหน้ากล้องเล่นกล้องไหนพี่บุ๊ก
เต้เป็น ชัดเลยปาเต้เดินตามผมมาที่หน้ายานแล้วผมเดินกลับ
กล้องเลยนะเนี่ย
สวนทางไป
ฟุกมีอะไรเหรอครับ
อ่าคือผมเดินไปหน้ายานครับกำลังวิ่งไปด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกแล้วก็ทีเนี้ยผมก็จะไปทำ quest หน้ายานเห็นปาเต้เดินตามผมมาผมก็เลยลองวิ่งสวนกลับไปดูสรุปว่าผมเจอศพครับ
โอ้ my
ผมขอผมขอให้คนดูกล้องช่วยพูดผมหน่อยครับว่าผมเล่นกล้องติดพี่ฟุกตลอดเวลาใครเป็นคนดูกล้อง
อ้าวไอ้เบสอ้าวลุยเห็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่เต้
ถูกต้อง ไม่เห็นอะไรเลย
คือผมยืนอยู่ยิ่งดุกดิกดุกดิกกับพี่ฟุก
ก่อนจะยืนน่ะคือเขาเดินตามผมมา
ดูกล้องเหรอ
อ้าวก็กูเดินผ่านมันมา
อ๋อไปเดินผ่านใช่ไหมแต่ว่าพี่พี่ออกซ้ายแล้วแยบเข้าไปในห้องกล้องเหรออันนี้พี่เบสเรื่องจริงไหม
มันดูกล้องอยู่มันจะมาเห็นกูได้ไง
ก็ต้องเห็นดิถ้าถ้าพี่ถ้าพี่เดินผ่านตรงหน้าห้องกล้องพี่ก็ต้องเห็นดิ
แต่เห็นเห็นเอกผ่านทางที่มันเขียนว่า reactor อะไร
เต้เป็นฆาตกรเชื่อผม
อยู่กับพี่ตลอดเวลา
ไม่กูก็ต้องหาให้เคลียร์ดิ
ที่ทำ quest อะไรผมอยู่กับพี่แบบเห็นแบบเห็นเท้าเห็นตัวพี่ตอนไปกระทั่งไฟดับ
ปาเต้มันทำตาเลิกลักเลิกลักด้วย
ผมผมเลิกลักพี่ฟุกกับตรง
ศพอยู่ที่ห้องยิงปืนครับกายกายฟังพี่นะคือพี่อะลงมาจากห้องยิงปืน
พี่เต้ตั้งแต่รอบแรกผมบอกแค่นี้
จริงจริง
ทำไมผมสงสัยพี่เต้
เอ้าแล้วรอบแรกพี่ไปฉีกกายก็โหวตพี่แล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่พี่พยายามพี่พยายาม alert ผิดปกติ
พี่กลับมาฟังเพราะว่ามันเกิดการโหวตไงกาย
ลูกกระตาของเอฟขาวโพลนน่ะ
ไม่รู้ผมไม่เห็นเลยเลยผม
ใครเรียกวะ
ทำไมไม่น้องพีมันมันบุ๋มจังวะ
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ศพอยู่ไหนแพท
ศพอยู่ที่ล่างยิงปืนครับ
พี่ฟุก
ใครเจอกันแน่วะ
ดีดิพี่ตรงนั้นมันกล้องผมอยู่ใครเป็นคนดูกล้อง
ใครดูกล้องวะเออใครดูกล้องวะ
ใช่จริงเนี่ยเห็นไหม
โอ้เจริญพรแล้ว
คือผมไม่ได้ฆ่าไอเจมันก็พูดอยู่
เสียดาย
แต่กายพยายามสงสัยผมแบบงงๆเนี่ย
เจริญแล้วเจริญแล้วบอกคำเดียวเลยเจริญแล้ว
ว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
กายเต้มันมาแล้วกาย โอเค
พี่สนใจป่ะพี่สนใจป่ะพี่สนใจป่ะพี่เอาป่ะ
กายช่วยพี่ด้วย กาย
ใช่วิธีการอัพโหลดใช่ไหมเข้าใจใช่ป่ะ
มันจะปิดประตู
พี่ฟุกเดี๋ยวก่อน
เต้มันมาแล้วกาย
ดุกดิกดุกดิก
เจมส์ ไอ้เจมส์เป็นฆาตกรอีกคนแน่ กายเห็นหรือเปล่าเต้ไม่ทำ quest เลยในขณะที่เรา ใช่
ผมต่อสายไฟผมต่อสายไฟห้องรูดบัตรแล้วจะมาลงต่อตรงห้องน้ำมันแต่พี่จะไปทางขวาผมพยายามเดิน
กายกายกาย quest เดียวกับพี่เลย
แล้ว
กาย
จีกผมเนี่ย
โอ้กายดูดิ
ดูอะไรพี่
เอ้า
เมื่อกี้ผมคุยกับแชทไปเดินไป
โอ้
ไฟในห้อง
เจริญพรแล้วโยม
นั้นอะไอห้องไอห้องดึงสายผมก็ดึงสายอยู่ห้องรูดบัตร และตรงเนี้ยพอลงมามันมีอันใกล้ๆอันใกล้ๆเลยพี่ฟุกแต่พี่ฟุกก็พยายามเดินไปขวาล่าง
อันนี้เต้มั่วแล้วพอพอเราพอเราดึงสายที่ห้องห้องแอดมินมันจะต้องลงมาล่างขวาห้องโซล่าใช่ไหมกาย
ไม่ใช่มันสลับ
ไม่ใช่พี่
อ้าวเจริญแล้ว
มันสุ่มได้หลายที่
พี่พยายามจะโบ้ยผม
โอ้โห
เจริญละโยม
เจริญละโยมโหวตเลยละกัน
แต่แต่ยังไงก็ยังเอาเอาออก เอาออกจากสองคนนี้ไม่ได้อยู่ดีถูกไหม
น้องพีได้ข้อมูลอะไรมั่ง
เอออยากถามว่าศพแรกตะกี้ตรงไหนนะอาจารย์พุกผมเถียงไม่ทัน
ใต้ที่ยิงปืนครับ
ขวาบนเลย
ขวาบน
คืออยู่ดีพี่ฟุกก็เอ้ยเต้เป็นคนฆ่าแต่เจมเห็นอยู่ในกล้องว่ากูกำลังแบบ
ผมว่าเต้กับเจมนะสองคนนะสองคนละ
พี่เจมไม่ได้ดูกล้องพี่เบสดูกล้องกับผม
ไม่ได้ดูกล้อง
เอานั่นแหละคือเป็นคนดูกล้องที่ยืนยันให้ผมได้ฮุลาฮุลาอยู่หน้ากล้องอ่ะ
ไม่ก็คือมาเดินตามมาแล้วก็ลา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 ไปทะเลอ่ะ
เอางี้พี่ขอพี่ขอสิบวิสุดท้าย
พี่เอกพี่ว่าไงครับ
พี่เอก
พี่เอกว่าไงครับ
พี่สุดท้ายมาแล้วนะพี่เอกอะลาวเนี้ยพี่เอกเอาเลย
คือกายอะแม่งชัดมากวัดชัดแบบไม่ต้องสงสัยเลยไม่ต้องสงสัยชัดจริงมันชัดจริง
เป็นสิบวิ
เอาและพยายามว่าจะโหวตพี่เอกด้วย
เล่นกีตาร์ฮีโร่เก่งมากกายอะ
เอาเดี๋ยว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 
พี่เอกดูบ่อยมาก
อะไรวะ
กายไม่โคตรเก่ง
What the fuck
เอกกำลังหัวเราะที่ฆ่ากายได้ ไม่นะ แพทแพทจะแตกแพทจะตายแล้วแพทจะตายแล้ว
แสดงว่าคนที่ฆ่าเอกคือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกายเว้ยซึ่งเป็นนักสืบเหมือนกัน
ไม่ใช่พีแน่นอนพี่พี่ไม่ผืนนี่
ชัดเลย
ฮะ
พี่เบสสงสัยผมเรื่องอะไรนะ
พี่คะเปียกทำไมอ่ะ
ผมมีข้อมูลไม้ตายอยู่ชิ้นหนึ่ง
ว่าไปพี่เจมส์
ข้อมูลไม้ตาย
ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยพี่เบิร์ดแล้วไหม
เอาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งฉันฉันหมด quest แล้วแล้วฉันก็ไปดูว่าห้องไฟมีใครจะได้เดินตามไป
เออมีใคร
นูนก่อน
แพทเจอศพใครที่ไหนอะ
ศพพี่เอกแพทเจอศพพี่เอกแพทเจอศพพี่เอก
อยู่ตรงไอ้ที่
เจอศพพี่เอกไม่ใช่ศพกู
ในอำเภอให้ข้อมูลน้อยจังอ่ะ
เออในอำเภอ
ไม่ผมบอกแล้วว่าพี่พี่ฟุกเดินลงผ่านหน้าห้องแอดมินไปห้องไฟถามพี่เจมส์อยู่เดี๋ยวว่าไม่
แน่นอนเพราะว่าสติ๊กกันหมดเลย
ไม่
เจมส์ทำไรอ่ะเจมส์
ดูดิ
โอ้โหนี่ไง
แต่เอ๋น้องพีว่าไง
แล้วใช่ไหมว่าพี่เต้
ไม่มีใครเชื่อผมเลยแล้ว
ไม่มีใครเชื่อผมเหมือนกัน
พี่ฟุ๊กนะผมไม่ได้ฆ่าจริงนะเนี่ยพี่ฟุ๊ก
ไม่มีใครเชื่อผมเหมือนกัน ผมก็บอกอยู่ว่าพี่เต้สะบัดแล้วพี่เต้ alert แปลกๆคนเยี่ยวต้องเหนื่อยดิ เยี่ยวที่ไหนเขาไม่เหนื่อยกันวิ่งมาโวยวายโวยวายมันนั่นแหละ